ມາຊ້າແທ້ມື້ນີ້.
ເປີດເບິ່ງລູກ ເປີດເບິ່ງ.
ຄືນ້ອຍແທ້ ມື້ວານຍັງກິນເຂົ້າໝໍ້ວັດຢູ່ເລີຍ.
ກະມື້ນີ້ເຂົ້າມັນເຫຼືອສ່ຳນີ້ລູກ.
ໂອ້ຍ ຫງຸດຫງິດ.
ຢ່າມາຫງຸດຫງິດລູກຫຼາ.
ນີ້ມັນຈົບແລ້ວບໍ່ນັ້ນ? ວ່າຫຼິ້ນສອງຄົນກໍຈົບ. ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ແມ່ຕິດຕາຍແລ້ວເດ້ນີ້. ເອົາ ຍ້ອນຈິກກີຕີແມ່.
ເອົ້າ ແມ່ຄືນອນຊັ້ນລະ?
ແມ່ເພິ່ງຮູ້ບໍ່ນີ້?
ໄປບໍ່ນີ້? ເປັນຈັ່ງໃດ ຊ່ອຍຂ້ອຍແດ່ ແມ່ຂ້ອຍເປັນລົມ.
ໂອ້ ແມ່ເພິ່ນເປັນລົມຊື່ໆ.
ເປັນລົມ.
ບັກຫຼ້າ ແມ່ມຶງເປັນຫຍັງນັ້ນ?
ແມ່ຂ້ອຍເປັນລົມ ຊ່ອຍຂ້ອຍແດ່.
ເປັນລົມຄືມີເລືອດອອກ?
ບໍ່ມີຫຍັງດອກ.
ບໍ່ມີຫຍັງ ເລືອດຕິເສຍ.
ເລືອດກຳເດົາເພິ່ນອອກຊື່ໆ.
ผมจะมา CPR เพิ่น
ເອົາ CPR ອີກ ເອົາ ຫງາຍຂຶ້ນ ຫງາຍຂຶ້ນ. ຮຶບ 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 ເອົາ ເດົາ ເອົາ ລາ ເດົາ ລາ ເດົາ ເດົາ ລາ ເດົາ ລາ ເດົາ ລາ ເດົາ ເດົາ ລາ ເດົາ ເດົາ ລາ ເດົາ ລາ ເດົາ ລາ ເດົາ. ໂອ້ຍ ຕາຍແທ້ນົກອຸບາດນີ້.
ເປົ່າ ຫຍັງມັນຄືບໍ່ຟື້ນນັ້ນ?
ເປົ່າປາກ ເປົ່າປາກ ເປົ່າປາກ.
ຫາເຈົ້າໜ້າທີ່ມາເບິ່ງເບິ່ງ.
ແລ້ວຄືບໍ່ເປົ່າປາກລະ? ເປົ່າດາກຄືໄກ່ກໍໄດ້ຕົວະລູກ. ນີ້ ຄືກິນຢູ່ບາງໜຶ່ງນີ້ ຫິວຍັງດຸແທ້. ໃສ່ລະພັນ ຫາ 20 ຫາ 20.
ຮັລໂຫຼ
ນີ້ເຈົ້າໜ້າທີ່ຫຼືຕຳຫຼວດນີ້?
ເອົ້າ ກໍເຈົ້າໂທຫາໃຜລະບາດນີ້?
ມີຄົນເປັນລົມຢູ່ກາງທົ່ງນານີ້ ມາເບິ່ງແດ່.
ໂອ້ຍ.
จอด คุบ
หยังนี่ เกิดเหตุอีหยัง คือมีเลือด เอ้า
มันบ่มี เลือดกำเดาไหล
แม่นมึงฆ่าแม่เจ้าของบ่ อย่าตั๋วกู บอกมาดีๆเลย ไสคือบ่มีชีพจร เอ้า
เอ้า บ่สั่นสิ
อย่าเว้าหลาย มึงตกแตกตายแล้วนั่น มึงฮู้บ่ว่าฆ่าแม่เจ้าของนี่ ฆ่าบุพการีเจ้าของนี่มันบาปเด้ โทษประหารอย่างเดียวเลย
บุพการีคืออะไรครับ
บุพการีคือมันบุ๋มเข้าไปในด้านหนึ่ง
แม่นติ
บุพการี ถามดูหลายเถาะ มันก็เหมือนบุรีรัมย์นั่นแหละ
แล้วก็คำว่ากาลีล่ะ
กาลีก็คือกาลี ไปไส มึงฆ่าแม่เจ้าของนี่ มึงต้องโทษประหาร เอ้า นี่เด้แม่มึงนี่ เอ้า
เอ้า แม่นบ่
โอ้ มึงกวนตีนกูแล้วนี่
ก็แม่มึงตั๊วนี่
มึงฮู้บ่ว่าการประหารนี่มันมีสี่แบบ แบบที่ 1 นี่คือฉีดยา แบบที่ 2 นี่คือยิงปืน แบบที่ 3 กูจำบ่ได้ ไปข้ามแบบที่ 4 เลย แบบที่ 4 นี่คือตัดหัว
จั่งใด
ก็ตัดหัวนั่นแหล้ว
โอ้ย ข้อยอยากเมือเฮือนแล้ว
เมือเฮ็ดหยัง
เข้าไปนอน
เดี๋ยวกูสิไปเอิ้นหน่วยประหารหัวมึงก่อน มึงถ่าอยู่นี่ล่ะ
มึงเสร็จแท้ มึงถืกประหารแท้
ไป ไป ไป
ข่วยนี่
เดี๋ยว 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 อย่าเพิ่งไป มันยังมีอีกวิธีหนึ่ง นอกจากปั๊มหัวใจแล้ว ผายปอด ผายปอด เป่าปาก เป่าปาก
แม่นปากเหม็นค่ะ
แม่มันปากเหม็นบ่ สีแข้วบ่น้อ แม่นก็ได้ หรือเคี้ยวหมากหลายบ่ โอ้ย รถจักรยานห้าง
เสียหลักครับ เสียหลัก
เฮ็ดจั่งใดอีกบาดนี้น้อบาดนี้ มันงานหยังอีกน้อบาดนี้ โอ้ สิประหารชีวิต โอ้ย
ขนาดเอ้ย
พระเอกบ่นี่
พวกสูนี่บ่ที่ฆ่าแม่ใหญ่นี่
บ่ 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 บ่
โน่นบ่
บ่แม่น อีเฒ่าสองโตนี้
บักนี่บ่ที่ฆ่าแม่เลือดอาบ
บ่แม่น สองเฒ่านี้ นี่หลักฐาน นี่ข่อยหลักฐานข่อยนี่ นี่ จังซี่ จังซี่ จังซี่
แม่นบ่
แม่นแล้ว ข่อยสิตั๋วอิหยังล่ะ เห็นกับตาสองตา
ข่อยมีพยานเด้
ข่อยย่างมาสองคน เห็นเจ้าเอาเสียมฟาดหัวแม่นี่
บ่มี ข่อยเห็น ข่อยกำลังเฮ็ดนาอยู่ มีพวกเจ้าสองโตเอาเสียมมาเปียะ เปียะ เปียะ จนแม่ข่อยตาย
แล้วเป็นหยังเลือดคือเปื้อนเสียมน่ะ
โอ้โห เลือดเสียมอะไร
หลอกลวงเด้นี่
บ่มี บ่มีหลักฐาน
ประหารมันเลย
เด้ ขอเบิ่งหน้าชัดๆ แหน่
หล่ออยู่แล้ว
โอ้ย ขี้ไห้เนาะ
โอ้ มีคนประหารชีวิตได้บ่เนาะ
เอาไปปิดตามันเลย
เออ แม่นแล้ว
เฮ้ย ผิดคน
โอ้ย ไผปิดไฟ ไผปิดไฟ มันแน่นแท้เนาะ คนเฮา
มาส่ำนั้นล่ะ พอดีแล้ว
ไผปิดไฟเนาะ โอ้ยเนาะ นั่งทำไม โอ้โน อะไร วิบวับวับวับ วิบวิบวิบวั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 บ วิบวิบวิบวับวับ อาจารย์
ประหารมัน
เฮ้ย ทำไมใครอยู่ข้างหลังอะ อะไรแรงๆ อะ วิบวิบวับวับวับ วิบ วิบวิบวิบวับวับ
โอ้ย ประหารเร็วๆ แน่
วิบวิบวิบวับวับ วิบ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 
โซลีลาอยู่
เฮ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยว ผ้าหลุด ผ้าหลุด
เอ้า ผ้าหลุดบ่
โอ้ย มือประหารจะได้บ่ใส่กางเกงในบาดนี้
คือดีเหนียว คนเฮา
เอา แต่งตัวก่อน
เอา วิบวิบวิบวับ เอา เอา วิบวิบ
พร้อม จบ
ตายซะ
ตายแล้ว
ตายซะ
โอเค
โง่
ขาดบ่เนาะ เอา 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 แน่ๆๆๆ อันผู้ตายขึ้นลูกไว้แท้บัดนี้ โอ้ จบแล้วบ่ล่ะ
จบแล้วครับ บ๊ายบาย
ละครเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าให้ความโกรธครอบงำจนนำไปสู่บาปมหันต์ก่อนที่จะสายเกินแก้
พวกเราขอจบค่ะ พวกเราขอจบละครเรื่องนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ